อัดใหม่แล้ว จะมารีวิวรหัสนี้นะครับผม ผมบอกเลยผมจะรีวิวรหัสนี้จะไม่ได้ขาย ผมจะเริ่ม เดี๋ยวนะ แป๊บแป๊บ เขาพืช โอเค อัปเดตอันนี้หน่อย ก็ ไม่ต้องถามนะว่าพี่มีเยอะนะพอดีพี่สะสมไว้ ทางด้านตัวละครตัวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ยกดผิดกดผิดแม่งเอ้ย
All this talk about growing up is so troublesome. Fire is untouched by complexities.
ตัว ละครก็ประมาณนี้ นะจ๊ะ ดูคร่าวๆนะ เพราะว่าไม่ได้ครบทุกตัวก็ขาดแค่ไม่กี่ตัวเอง ก็ทองก็ไม่ต้องห่วงนะเออก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วเออ หมวก90ไอ้แค่หัว90ไม่ใช่หมวก90มา เลื่อนก็ค่อยเลื่อนค่อยๆเลื่อน ค่อยๆไอดีผมไม่ได้สะสมนะ อุ้ยไอ้นี่เยอะจัดเลย49อันเนี่ย ก็จะมีผ้าปิดปากนี้ด้วยนะจ๊ะ ไม่รู้ว่ามาไงนะ พี่ซูมเอานะ ส่วนแรงเดี๋ยวปั้นแน่นอน ไม่ต้องห่วง ปั้นแน่นอนนะแรงอ่ะ เดี๋ยวหาเวลาดันก่อนแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อลืมไป รีวิวรหัสแป๊บมา เสื้อ140อ่ะ เออ โคตรเยอะ หมดละ หมด เท้า91เราจะเลื่อนไปโคเร็วๆหน่อย เพราะรหัสมีของแรค่อนข้าง เยอะนะจ๊ะ ท่าทางก็ไม่ต้องห่วง ก็มีอ่ะ เออทำไมอ่ะ ยกเว้นไอ้ข้าวพวกเนี้ย ไม่ได้ใช้ ทำไมไอ้ที่มันแปลกๆ อันนี้ไม่เกี่ยวเนาะ ไม่เกี่ยว มาดูอันนี้ว่ะ กระเป๋ามี20กระเป๋าไม่ได้เยอะเลยนะ เออ รีวิวรหัสก็ไม่ได้ขายนะครับผมก็เดี๋ยวจะปั้นแรงนี่แหละ เดี๋ยวรอผมว่างๆก่อน วันเสาร์อะไรประมาณเนี้ย โปรไฟล์ก็ประมาณนี้ ไม่ต้องไปดูเลยบอกโปรไฟล์ ไอ้พวกนี้ไม่ต้องไปดูเลยหรอกมั้งไป ตรงไหนต่อวะ อาวุธ M4 ลั่น2 AK damage 2หรือจะเอาตัวนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวใส่ให้แล้วกัน M14 ลั่น2สกาเป็นสกาไททันสีเหลือง ลั่น1กอซ่าลั่น2เอ้ย มันเลื่อนไม่ได้วะฟาร์มาส damage 2ก็ ลั่นไม่ต้องมีก็ได้นะเออผมบอกเลย ลั่นไม่ต้องมีก็ได้นะครับเออเพราะว่ามันก็ไอ้นี่อยู่แล้วนะ AK8 โอ้ผมเสียดายตัวนั้นเลย ไอตัว EVO สีเขียวอะไม่เป็นไรมีตัวนี้ไม่เป็นไร AN94 พาสมา อัก คาราเฟลก็มี3 skin ผมลืมบอก6 7 F4 6 AK 7 S14 5 สกา4กอซ่า4 <coughs> ฟาร์มาร์5 A8 5 AN94 2 พาสมา3อัก2คาราเฟล3คิงฟิช3 CG 361 skin ไม่รู้ว่าเข้าไทยยังนะไอตัวเนี้ยหรือเข้าแล้วใช่ไหม ยกเว้นตัวที่ไม่เข้านะ AK มี4 skin ก็ใช้เป็นตัว damage 2นะ ไอพวกนี้อย่าไปสนใจ เป็น magazine แล้วก็ลบอะไร reload นี่แหละ บูปิเกอร์ก็ คือผมบอกเลยสไปก็คือแลกสีทองมา ก็ดีอยู่ damage 2ลบแม่นยำไอเพียผมแม่นยำ บอกเลยผมว่า มี4 skin นะ AC 2 skin M7249 ไม่มี M0 ไม่M0 มี4 skin มี ลายแรมเพจแล้วกัน ไม่รู้ว่าผมมีป่ะนะผมมีแหละแต่ไม่มีชุดแรมเพจ UMP มี5นะครับผม MB A MP5 7 skin ที่ใช้ก็จอกอ2 damage 1 VS 3 VS ที่ใช้ก็คือลาด2ลบเลยวะแม่นยำหรือลบเลยกดผิด MP40 5 skin เอาจริงผมว่าใช้ตัวนี้ได้นะใช้ตัวนี้ได้นะผมบอกเลยนะใช้ตัวนี้ได้ โอเค P90 มี4นะก็คือผมได้ตัวนี้ถาวรเลยผมเลยเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ ส่วนทอมสันมี2 skin ที่ใช้คือเป็น4สีนะ วิกเตอร์1ที่เซอร์ไพรส์ก็คือแม็กซิก ก็คือสุ่มมาได้แล้วกัน ก็ถือว่าใช้ตัวนี้แหละ reload เร็วนะ ไอ้นี่มาเข้าไทยวะ ไอ้เนี่ยมันนานมันไม่เข้าไทยวะหรือผมไม่ได้เข้าเองอ่ะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ซองยาว มาดู ซองยาวมันเยอะซองยาว7 skin เนี่ยสเปซมี8มี skin โอ้โห เดี๋ยว มาไงวะไอ้เนี่ย อะไรอ่ะ ซองควงไม่มีเพราะไม่ได้ใช้ ก็เลยไม่ได้เก็บซองยาวคือมี2สี A บิว จะใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับผมเนี่ย damage 2นะแต่มันลง magazine ก็เลยใช้ตัวนี้นะ ขาไม่ต้องไปพูดเลยเยอะมีลั่นหนึ่งก็ดีไป ไอ้นี่ได้ถาวรเลยผมบอกให้โคตรดี Desert ใช้ตัวนี้ก็ไม่ต้องสนใจหรอกไอ้พวกปืนพกก็ผมเลื่อนให้ดูคร่าวๆแล้วกัน ไอวอก็ไม่ใช่ระเบิด มี28 skin แล้วกันไอวอมี11 M79 มี2ต่อมามาดูรีวิวตัวผู้หญิงกันต่อละกัน ก็มีชุดนี้ชุดในตำนานอยู่นะเดี๋ยวผมมาดูคร่าวๆ ชุดสีทองปัง ก็คือผมสุ่มได้ มันก็ดวงดีเนี่ยดวงโคตรดี อันนี้ก็มีแค่นี้นะไปสนใจอะไรเยอะ ไอ้นี่ก็ มีหัวเนี่ย หน้ากากเลยหน้ากากเลยโหลดโหลดโหลด แป๊บโหลดหน้ากากก่อน หน้ากากนี้น่าจะแรนะไอเลนาล็อกใช่ไหมเลนาล็อกซีซั่น4แรอยู่แรอยู่ เสื้อผู้หญิงประมาณนี้ โอ้อย่างเยอะ แม่งเสื้อผู้หญิงอาจจะเยอะกว่าผู้ชายปะเนี่ย กางเกงคอปบ้าก็มีนะครับผมแต่เป็นของผู้หญิงนะ หมดแล้ว ก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้ว ลาไปก่อน